สวัสดีค่ะ วันนี้คือวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ใช่เด็ก
วันนี้ทัวร์ได้พาเรามาเที่ยวที่นี่ค่ะ ถ้ำพุทธศิลป์
ถ่ายรูปป่ะ
เทียนทีซาน สถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่ที่ในหมู่บ้านติงซาน เมืองอู่เว่ย มณฑลกานซู่ ประเทศจีนนะคะ จุดนี้ห่างจากตัวเมืองทางใต้ประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร ถ้ำแห่งนี้ถือเป็นหนึ่งในถ้ำหินที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศจีน มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า หนึ่งพันหกร้อย ปี และได้รับการขนานนามว่าเป็นบรรพบุรุษแห่งถ้ำพุทธศิลป์หินแกะสลัก
ครบหรือยังเอ่ย
ในวงการวิชาการ ถ้ำเทียนทีซานถูกสร้างขึ้นในช่วงราชวงศ์ตะวันออกจิ้น
ที่นี่
ระหว่างปีคศ
ใช้แบบแมนนวลอยู่ <chuckles>
สามร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึง สี่ร้อยสามสิบเก้า
เก็บวิดีโอได้ใช่ไหมคะ
เราจะกำลังไปลงเหมือนเสือกู ลงเสียง
ที่เราอยู่ อันนี้ซินเจียง
อืม
ซินเจียงใหญ่มาก เท่ากับประเทศญี่ปุ่นสี่ประเทศครึ่ง
อือหือ
สี่ประเทศครึ่ง
ประเทศประเทศไทยสามประเทศ
อืม
อันนี้ก็ทิเบต
แต่ก้านสูมันมันยาวนะก้าน
ชินเจียง
อื
สูมันยาว
ม
อันนี้ก็คือทิเบต
ทิเบตอ๋อ
เออ
ใช่ค่ะ
ทิเบตอยู่
ชิงไห่
อันนี้
ข้างล่างนี่นะ
ไอ้
ชิงไห่
ไอ้เครื่องทิเบตนี่นะ
ค่ะ
เอ่อ
อืม
นักชิงไห่
ชิงไห่อยู่นี่
อ่าถ้าชิงไห่นี่ต้องทำ permit ไหม
อืม
ไม่ต้องทำหรือทำ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ถ้ำเทียนทีซานแห่งนี้
<giggles>
ถูกสร้างขึ้นโดยกษัตริย์แห่งแคว้นเป่ยเหลียง
ถึงตรงไหนแล้วล่ะ <laughs> โอ้โหต้องเดินไกลเหมือนกันเนาะ
พระองค์ได้รวบรวมพระสงฆ์ผู้มีปัญญาและช่างฝีมือจากเหลียงโจว
สวย เอออากาศดีมาก
เพื่อแกะสลักถ้ำหินแห่งนี้ขึ้นมา
เย็นสบาย
ใช่ไหม
โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างพระพุทธรูป
สบายแต่ แต่อากาศเย็น
และสถานที่บูชาอันศักดิ์สิทธิ์ ถ้ำแห่งนี้ยังเป็นสถานที่ที่พระองค์ทรงสร้างพระพุทธรูปสูง ห้า เมตร เพื่อบูชาและอุทิศให้แก่พระมารดาผู้ล่วงลับ แสดงถึงความกตัญญูและการสำนึกผิดของพระองค์ ถ้ำแห่งนี้มิเพียงเป็นตัวแทนของศิลปะถ้ำหินในยุคแรกของจีนเท่านั้น
ยังถ่ายอยู่
ยังเป็นต้นแบบของถ้ำหินที่มีชื่อเสียงในภายหลัง เช่น ถ้ำหยุนกัง
ก็เสื้อนี่มาใส่
และถ้ำหลงเหมิน
หนาวใช่ป่ะ
โหในรถโคตรหนาวเลย
ลักษณะเด่นของถ้ำแห่งนี้คือ การแกะสลักพระพุทธรูป และภาพจิตรกรรมฝาผนังที่มีความละเอียดอ่อนและงดงาม ภายในถ้ำมีพระพุทธรูปกว่า หนึ่งร้อย องค์
มากำลังจะเข้าถ้ำละ
และภาพจิตรกรรมฝาผนังกว่า
ปึ๊บ
สามร้อย ตารางเมตร
ก็จะมืดๆหน่อย
ซึ่งสะท้อนถึงความรุ่งเรืองของพุทธศิลป์ในยุคนั้น
โอ้ แต่ปรับแสงได้ดีมาก
ทั้งยังมีความสำคัญในฐานะศูนย์กลางของการเผยแพร่พระพุทธศาสนาในภูมิภาคตะวันตก
อืม ต้องไปไวหน่อยนะเพราะเราเดินตาม
ของจีน อีกทั้งพระสงฆ์และช่างฝีมือจากที่นี่
ข้างๆก็จะมี สถานพระ
ได้มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาศิลปะถ้ำหินในแคว้นอื่นๆ ทั่วภูมิภาค ในเส้นทางข้างหน้าที่เรากำลังจะไปถึง เรามาชมความงดงามของถ้ำพุทธศิลป์เทียนทีซาน
ต่างระดับ
ไปพร้อมๆกันค่ะ
ออกมาข้างนอกเลยอะโอ้ย ทางลาด ทางลาดชัน โอ้ โอ้ อ๋อ นี่ไง พระใหญ่ อ๋อ เฮีย เปิดกล้องสามร้อยหกสิบ เฮีย เปิดกล้องสามร้อยหกสิบ แล้วไปเดินถ่ายมาจากทางนู้นไป
เล่นเอาคุณสามีตะลึงในความยิ่งใหญ่อลังการ ความงดงามขององค์พระพุทธรูป จนลืมเปิดกล้อง เลยต้องเตือนให้แกเปิดกล้องค่ะ
โอ้อืมนี่แกะสลักไว้ที่หน้าผา มาถ่ายรูปให้เฮีย นั่นแหละเออยื่นออกไปงั้นแหละสี่สิบห้าองศา เฮียก็หันหน้ามาอย่างนี้เลยเออคือพระเป็นแบบ background อยู่ข้างหลัง ถืออย่างเงี้ยเอาเฮียปล่อยดิปล่อยดิแล้วเขาจะไม่เห็นเลยว่าเราแบบเอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
หัวร่วง
สวยภาพใส
นกนางแอ่นเนี่ย
อืม
อืมพอเดี๋ยวร่วง
อืม ย้อนแสงก็สวยดีสีสวยดี
ลงไปไหมคะ ลงไปข้างล่างกันไหมคะ
<laughs> ก็กลัวเหนื่อย วันแรกเลยขอ save วันแรกขอ save พลังไว้ก่อน เนี่ยนะ เนี่ย
ข้างละสาม
ว้าวอลังการ ลมแรง ลมแรงต้องระวังหมวก อ่ะ นั่นแหละเอออย่างนี้ ทำไปทำมาทำเป็นจอแบบจอสูงจอยาวไม่ได้ อ๋อเฮียไม่ได้ใส่หมวกมา
อันนี้เพิ่งถ่ายเอง <laughs> อันนี้เอง มีข้างบนด้วยไปหน่อยไปดูหน่อยไหมล่ะก็ปิดอยู่ ก็ปิดอยู่ข้างโน้น ไม่ลงแล้วเนาะ
ถ่ายเอาเฮีย
อันนี้สมบูรณ์ดีเนาะ ไม่เหมือนที่นู่นนะ
สร้างขึ้นมาใหม่หรือเปล่า
หนูว่าจะถ่ายรูปให้ ไม่ใช่ค่ะเป็นอันเก่าไม่ได้สร้าง
อืมแต่ดูสมบูรณ์มาก
ไม่โดนไม่โดนทำลายนะ
อ่ะเฮีย ถ่ายรูป
ที่ต้องสั่ง โอเคนะหนึ่งสอง
ขอบคุณค่ะ
ก็ได้ประมาณนี้
อืมได้ได้ขอบคุณค่ะ
ได้ โอเค
เดี๋ยวเราเก็บอันนี้ก่อนอันนี้กำลังถ่ายอยู่ป่าวะ ไหนหยิบไป
โน้ตแอนเนี่ย อืม จะมัวมัวแบบนั้นป่ะฮะ
นี่ถ่ายแบบ โฟร์ เค นะเว้ย สวย
อ๋อ
คิดถึงตอนที่ไปอียิปต์เลยอะนะ ที่องค์ฟาโรห์แบบองค์ใหญ่ๆเงี้ยนะ